เช็ดหูกันครับ เช็ดหัวลูก ไม่ต้องบังหน้าพี่อ้วนเลยเหรอ ฮะ เช็ดหูหน่อย เช็ดหูพี่อ้วนหน่อย นั่งดีๆ พี่อ้วนชอบไหม ชอบแต่งตัวหล่อ ไหนข้างไหนที่ชอบคันไหนแม่เช็ดขี้หูให้ฝั่งนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับ เจ็บไหมไม่เจ็บหรอก มันมีแค่แยกขอบเอง เก่งมากเลย แต่งหล่อพี่อ้วน